สวัสดีครับผมวันนี้ผมก็จะมารีวิวนะครับ เป็นลูกสะกิดนะครับ อันนี้เป็นลูกขนาดเล็กนะครับ เป็น 3.8 อันนี้ผมก็จะเปิดเครื่องแล้วให้ดูกันอย่างนี้นะครับ เวลา test เนี่ย เดี๋ยวผมอาจจะไประยะไกลหน่อยตรงนู้น เห็นไหมจะมีถ้วย ตรงนู้นนะครับ จะมีถ้วย ซึ่ง เราจะเอาถ้วยมา test นะ ซึ่งมองอย่างนี้ นะครับ อาจจะเปลี่ยนเป็นอย่างนี้ test ระยะให้มันดูไกล นะครับ อาจจะมีหลายมุมหน่อยเนาะ นี่ ซึ่งเดี๋ยวอย่างนี้นะ ผมจะอยู่ตรงนี้ อันนี้สั่นเห็นไหม6มีแน่ๆ6เห็นไหมมี6จริงๆเห็นไหมครับ คือผมไม่ test ใกล้ๆเพราะว่าอะไรใกล้ๆมัน ยังไงเขาก็เนี่ยแหละ มันก็ติดอะเนาะ เพราะตามจริงมันต้องอยู่ไกลหน่อยเป็นเรื่องปกติ มี6เห็นไหมมี6เห็นไหมครับมี6เนาะเนี่ยอย่างเงี้ยเราทำคลิปให้ดูกันนะครับ ถ้ายิ่งอยู่ใกล้ๆไม่ต้องพูดถึงยังไงก็ต้องติด หน้าลายเลยก็ได้นะครับ ไม่เป็นไรไม่ต้องเป็นหน้าสีตรงเอว พอถึงเวลาเครื่องมันก็ตัดนะครับ งานเนียนแน่นอนนะครับ ไอ้อย่างเงียบเงี้ยไม่มีอ่ะ6อ่ะเห็นไหม เดี๋ยวให้ดูเนื้องาน นะครับ ก็โคตรสวย สวยมาก ชัดพอไหม ดูนะครับ นี่นะครับเป็นงาน 3.8 นะ ซึ่งท่านใดสนใจนะครับ ท่านอื่นๆก็โทรมาได้เลยที่เบอร์ 0935194156 นะครับ ยังไงฐานผมก็ ทำใหม่ๆทุกชุดนะครับ ของดีๆไปเลยนะครับ ยังไงขอบพระคุณนะครับ